นี่เราต้องเพ่งอีกนานไหมครับคุณเบิร์ต
เพ่งอะไรเหรอครับ
ไม่รู้ดูอะไรอยู่ครับเนี่ยคุณให้ผมดูอะไรตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
คือผมหาแว่นอยู่เนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแว่นหาย
อ่ะเจอแล้วครับ
อ่ะโธ่
อ๋อคุณเพ่งอะไรครับเมื่อกี้
ไม่รู้ครับผมเห็นคุณนั่งเพ่งเหมือนกันดูไม่รู้เรื่องอะไรภาพอะไรครับเนี่ย
นั่นน่ะสิครับไม่มีแว่นเปิดร้านไม่ได้นะครับ
เปิดร้านดีกว่าครับ
เปิดร้านได้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมคุณพี่เบิร์ดครับ
ผมคุณพี่มิกครับ
กับรายการ
Art cafe
ครับ คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะสนุกๆให้น้องๆทุกคนเลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างเกี่ยวกับภาพลวงตานี้หรือเปล่า
ใช่แล้วไปดูกันเลยครับ
อันนี้นะเราจะวาดเป็นรูปสิ่งมีชีวิตที่ตอนแรกมีชีวิตอยู่ดีๆแต่ว่าเดี๋ยวพอโดนมายากลของเราปุ๊บมันอาจจะ โอ้ เปลี่ยนรูปร่างไปถอยหลังปึ๊บปลาตายเดินหน้าปลาเป็น มายากลง่ายๆ
เราจะมาทำของเล่นลวงตากันทำจากกระดาษง่ายๆเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษลังอีกหนึ่งชิ้นเป็นกระดาษลูกฟูกครับ
มีไฟด้วยอ่ะ เฮ้ยมีนกเฮ้ยมีนกด้วยไงอ่ะ เฮ้ยสองคน
ไปหมดเลยครับ
เยอะแยะเลยครับวันนี้เกี่ยวกับการใช้สายตานี่แหละ
ใช่
ดูก่อนอันนี้เรียกว่า op art ใช่ไหม
ปวดตาเลยตอนนี้ผมปวดตามากเลย
ไปดูเมนูแรกของเราก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
เกี่ยวกับ op art เลยที่เราเมื่อกี้เรานั่งมึนกันเนี่ยแต่ว่าเป็นการทดลองทำ op art ง่ายๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับไปดูพี่โจกับรายการสอนศิลป์ครับ
ไปดูเลยครับ
สอนศิลป์
เข้ามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะฮะมายากลที่ค่อนข้างจะหวาดเสียวที่สุดเท่าที่พี่โจเคยเล่นมาพี่โจจะถอดนิ้วโป้ง1 2เป็นไง พอละเมื่อย เหมือนไหมเห็นเขาเล่นมายากลแล้วแบบเฮ้ยมันดูตื่นตาตื่นใจทำได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวมีเทคนิค ชิ้นงานที่จะทำให้เกิดภาพลวงตาหรือความรู้สึกชงน งงงวย
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับมายากลของเราที่เกิดจากงานศิลปะนะครับผมก่อนอื่นนะฮะก็ใช้กระดาษสีดำนะครับนี่ต้องใช้2แผ่นนะฮะแผ่นแรกนะครับให้เป็นซี่ๆพลิกกลับมาแล้วก็วัดดูนะฮะเว้นระยะมา 1.5 เซน 1.5 เซน รอบด้านเลย 1.5 เซน ตีกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็วัด 1.5 เซนสลับกันมาเรื่อยๆครับ ทำเหมือนกันด้านบนด้านล่างนะฮะ มาลากเส้น เราจะเจาะรูช่องที่ไม่เอาตรงนี้เนี่ยนะ ไอ้ที่กากบาทสีแดงเนี่ยเราจะไปเจาะออกมามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับทากาวแปะประกบติดกันทาเป็นรูปตัวยูอย่างนี้ คือทาทั้งหมด3ด้านที่ขอบเปิดโล่งไว้ด้านหนึ่ง เราไปตัดเอากระดาษสีขาวมานะครับให้ขนาดกระดาษสีขาวเท่ากับช่องตรงนี้นะครับวัดกะขนาดดูนะครับเวลาที่เราสอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสุดช่องที่ตรงนี้ตรงขอบนี้นะ อันนี้นะเราจะวาดเป็นรูปสิ่งมีชีวิตที่ตอนแรกมีชีวิตอยู่ดีๆแต่ว่าเดี๋ยวพอโดนมายากลของเราปุ๊บมันอาจจะ โอ้ เปลี่ยนรูปร่างไปกลายเป็นอะไรนะฮะเริ่มจากวาดปากก่อน ปากบุ๊บบุ๊บ แล้วก็ลองล่างโครงเข้ามาดูนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับปลาที่อยู่ในกรง ต่อไปก็เดี๋ยวมาระบายสีก็ใช้สีเมจิกเนี่ยนะครับจะให้สีสันสดใสหน่อย นี่นะครับ ได้ปลามา1ตัวนะครับหลังจากนั้นเราจะขยับปลาออกมาครับ และช่วงที่ปลาหายไปเนี่ย เราจะวาดเป็นก้างปลาแทนครับแต่ที่เราจะวาดก็ต้องวาดให้มันตรงกับตัวปลานิดนึงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับปลาที่สีสันสวยงามแต่ว่าพอเวลาผ่านไปตึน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 ปลาอยู่ในกรงนะครับผมเฮ้ยปลาตายถอยหลังวึบปลาตายเดินหน้าปลาเป็นมายากลง่ายๆ
ก็เป็นการลวงตาแบบง่ายๆเนอะเพราะความจริงจากรูปอะรูปปลาทั้งสองรูปที่เป็นปลาเต็มตัวมีสีสันกับปลาที่เป็นก้างอะแต่ว่ามันจะถูก
ครับผม ครับ
ที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์ที่เป็นเส้นเส้นดำบังไว้อยู่แต่ว่าการที่ฟิลเตอร์บังอยู่แต่ว่าเราเห็นแค่ส่วนที่มันไม่โดนบดบังเนอะแต่เราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นปลาเต็มตัวเป็นเพราะว่าเนี่ยมันหลอกสมองเราอยู่ครับ
มาบังไว้ใช่ไหมอืม อืม
สมองเราเคยเห็นปลาเต็มตัวหรือว่าจินตนาการได้ว่าปลาเต็มตัวเงี้ยมันคืออะไรแล้วมันก็คือเนี่ยการหลอกสายตาเหมือนกันจากประสบการณ์ตรงที่เราเคยผ่านมา
ครับ อา พอมันบังบังแบบบังทีละนิดทีละนิดแล้วเราสามารถจะสร้างภาพต่อเนื่อง่
ใช
อา
แม้ตรงนั้นมันจะแบบว่าเป็นสีดำเฉยๆแต่เราสามารถสร้างภาพต่อเนื่องในจินตนาการในสมองเราได้
อ๋อ เหมือนคิดไปเองอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ได้คิดไปเองครับเหมือนเวลาเราขับรถผ่านเงี้ยเนาะแล้วเราเห็นลูกกรงอย่างเงี้ย
ครับ อา
แต่ว่าความจริงลูกกรงมันถี่มากจนเราถ้าเรายืนจ้องเฉยๆเราอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าคุณมองไกลๆอะแล้วคุณก็จินตนาการได้ว่าหลังลูกกรงเนี่ยมันคืออะไรบ้างมีใครยืนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อา อา โอ้โฮน่าสงสารจังเลยมองผ่านลูกกรง
หลังลูกกรง เศร้า
ไปดูเมนูที่2ของเราครับ
ครับ
เมื่อกี้เมนูแรกเนี่ยเราจะสร้างภาพต่อเนื่องกันใช่ไหมจากสมองของเรานะโดนบังนิดหน่อยแล้วก็สร้างต่อแต่คราวนี้เหมือนกับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
สมองเราเนี่ยยังจดจำภาพที่เห็นอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดภาพมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในจุดที่เรามองเนี่ย
อืม
มันจะรู้สึกว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว
อืม อ๋อ
ต้องเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆด้วยนะ
ทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดแต่ไปดูวิธีการทำง่ายๆกันครับ
ครับ
กับรายการสอนศิลป์ครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
ก่อนที่พี่พลจะเฉลยว่าวันนี้พี่พลจะสอนประดิษฐ์อะไร น้องๆต้องตามพี่พลมาเที่ยวที่นี่กันครับหอภาพยนตร์องค์การมหาชน ตรงนี้ครับเพื่อนๆคือโซนนักประดิษฐ์ครับจะมีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับที่ทำให้ภาพนิ่งเนี่ยกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว โหขยับไปมาเลยครับ เครื่องนี้นะครับเรียกว่าปาซิโนสโคปนะครับ หมุนเร็วภาพก็ยิ่งขยับเร็วนะครับ ส่วนโซโทปเครื่องนี้นะครับเราต้องมองผ่านช่องแล้วก็หมุนเลยครับ พอเรามองผ่านช่องนะครับก็จะเห็นม้าเนี่ยกำลังวิ่งแบบเร็วๆเลยครับน้องๆก็สามารถฝึกทำโซโทปจำลองเองได้นะครับ แล้วมารอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เราจะมาทำของเล่นลวงตากันทำจากกระดาษง่ายๆเลยครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนี่ครับกระดาษลังพี่พลตัดเป็นวงกลมนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนี่เลยเป็นกระดาษลูกฟูกครับขนาดก็จะพอดีกับวงกลมนะครับแบบนี้อาจจะเผื่อให้เหลือออกมานิดนึงก่อนที่เราจะมาเริ่มวาดนะครับเดี๋ยวพี่พลแบ่งช่องให้ดูก่อนนี่ใช้ไม้บรรทัดนะครับแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้ขนาดประมาณ3เซนติเมตรนะครับแล้วก็เว้นประมาณครึ่งเซนติเมตร ทุกช่องนะครับจะเว้นประมาณครึ่งเซนติเมตรวันนี้พี่พลจะทำทั้งหมด10ช่องครับ เรียบร้อย ครบ10ช่องนะครับต่อมาครับพี่พลจะวางไม้บรรทัดนอนแบบนี้แล้วก็ลากเส้นยาวเลยประมาณ3เซนเหมือนเดิมครับและเราจะตัดช่องนี้เป็นช่องเล็กๆนะครับออกทุกช่องเลย ตัดเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ครับเป็นคล้ายๆกับกำแพงของปราสาทเดี๋ยวเราจะมาวาดสิ่งที่อยู่ด้านในกันพี่พลเตรียมกระดาษมาครับตัดกระดาษนะครับให้เท่ากับช่องที่เราเว้นไว้ตรงกระดาษขาวแบบนี้เราก็จะแบ่งช่องเหมือนกันเราจะไม่วาดให้เกินช่องนี้นะครับ วันนี้พี่พลจะวาดเป็นโลมากำลังเล่นลูกบอลอยู่เริ่มวาดจากคลื่นทะเลครับคลื่นทะเลนะครับพี่พลจะวาดให้เหมือนกันทุกช่องเลย ต่อมามาเริ่มวาดพระเอกของเรากันก็คือโลมา ปากครับยิ้มอยู่ แล้วก็ กำลังเล่นลูกบอลอยู่ครับ ภาพต่อมาพี่พลจะวาดให้ตัวโลมาโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้น ภาพที่5พี่พลจะวาดลูกบอลให้เหลือแค่ครึ่งลูก นี่นะครับพี่พลวาดให้ดู5ช่องส่วน5ช่องที่เหลือนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยแต่จะเป็นโลมาที่ค่อยๆลงไปในน้ำแทน ต่อมาครับเราจะมาระบายสีกันสีที่จะใช้ก็คือสีเมจิก แล้วก็สีฟ้าตรงท้องครับ น้ำทะเลก็จะเหมือนกันเลยเป็นสีฟ้าชั้นแรกแล้วก็เพิ่มสีน้ำเงินเป็นชั้นที่2ครับ พอเสร็จแบบนี้น้องๆก็ไปทำเพิ่มให้ครบ10ช่องนะครับนี่ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ติดกาวลงไปเลย แล้วก็ทากาวติดกับวงกลมเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายพี่พลนำแก้วกระดาษทาสีให้เรียบร้อยครับแล้วก็เจาะรูตรงกลางแบบนี้ และนี่เลยครับหมุดสีทองเราจะมายึดตรงกลางเลยครับตรงวงกลมตรงนี้พี่พลก็เจาะรูไว้แล้วนะครับ พลิกขึ้นมาครับ แล้วก็ยึด เท่านี้เราก็ได้ของเล่นลวงตาไว้เล่นสนุกๆกับเพื่อนๆแล้ว
โอ้โหมันทำอย่างนี้นะครับเนี่ยใช่เราต้องดูผ่านจุดเล็กๆแล้วก็
อืม ใช่ใช่ใช่
มีอะไรผ่าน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 
ผ่านไวๆไว
ใช่ภาพแรกที่เห็นเนี่ยที่เขาทำตัวอย่างให้เนี่ยจริงๆมันคือภาพ คนขี่ม้า
อ่า
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำภาพแอนิเมชันเลยหลักการเดียวกันเนี่ยครับที่มีคนเอามาทำเป็นแบบเหมือนกับภาพเคลื่อนไหว3มิติ
อืม อ่า
คนแรกที่เอามาทำคือสตูดิโอจิบลิ
อ่า
เขาสามารถที่จะทำภาพทำตัวการ์ตูนนี่แหละให้มันดูเคลื่อนไหว
อ่า
เหมือนเป็น3มิติเลยโดยใช้หลักการ zoetrope นี่แหละ
โอ้เท่มาก
หลักการนี้จริงจะง่ายมากแต่ว่าถ้านับย้อนเล่าย้อนไปก็ต้องย้อนไปสมัยที่เริ่มมีการคิดค้นการทำภาพเคลื่อนไหว
ๆอ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะถ่ายภาพโดยใช้โรตารี่ใช่ไหมครับแล้วก็จะฉายภาพโดยโรตารี่
อ่า คือคิดแบบว่าง่ายๆ การถ่ายภาพสมัยก่อน การทำภาพเคลื่อนไหวเนอะมันก็คือถ่ายภาพทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต โดยใช้ม้วนฟิล์มม้วนฟิล์มที่เป็นม้วนใหญ่
ทีละเฟรมทีละเฟรมใช่ ใช่
เหมือนฟิล์มหนังให้เราคิดภาพเหมือนฟิล์มหนัง
ใช่
แล้วเราก็ถ่ายเพื่อให้จอรับภาพเนี่ยมันรับผ่านฟิล์มไปทีละอันทีละอันทีละอัน
เร็วๆ
ใช่เร็วๆเร็วๆด้วยความเร็วเท่าเท่ากัน
ใช่
กับตอนฉาย
ใช่
อ่า
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครค้นพบว่าจะต้องใช้กี่รูปใน1 วินาท
กี่รูปต่อหนึ่งวินาทีใช่ใช้กี่เฟรม
ี ใช่คนแรกที่ค้นพบตัวนี้เนี่ยแล้วก็ตั้งเป็นมาตรฐานของโลกเลยเนี่ย
อืม อืม
คือวอลต์ดิสนีย์
อ่า
ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วเรื่องนี้คือเขาคิดตั้งแต่สมัย
รู้จัก
1928 นั่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือการที่เราจะใช้รูปที่น้อยที่สุดที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวให้มันผ่านตาไปเร็วๆใน1วินาทีใช้กี่รูปแค่นั้นเองก็คือผลออกมาเป็น
อืม ทำให้ดู smooth มากที่สุด ใช่
24 รูปต่อ1วินาทีอันนี้
ใช่ครับ
เป็นเลขที่แบบว่าจำนวนที่น้อยที่สุดที่ทำให้รู้สึกว่าภาพนั้นเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยทุกอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวหรือแม้กระทั่ง
ใช่
zoetrope เองเนี่ยก็ใช้หลักการนี้
ใช่
แต่ภาพที่เราเห็นที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันคือการ เปิดฉายภาพในเฟรมนั้นแล้วก็ปิดแล้วก็ฉายใหม่ปิดแล้วก็ฉายใหม่ในการฉายแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเร็วมากจนให้รู้สึกว่า
มันไม่ถูกปิดเลยใช่
มันไม่ถูกปิดเลยแล้วก็24รูปใน1วินาทีมันจะเร็วมากเร็วแค่ไหนไม่รู้เร็วกว่าผมพูดอีกอะ
อืม
เฉลยข้อสอบเลยแล้วกันว่าทำไมวอลต์ดิสนีย์ถึงสามารถที่จะทำให้กะได้ว่า1วินาทีเนี่ยใช้กี่รูป
ทำไมครับทำไมครับ
เขาใช้เสียงในการวัด
อ๋อ
ก็กลับไปดู 1928 เดือนพฤศจิกาจะมีแอนิเมชันเรื่อง Willy Steamboat เนี่ยจะเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่เสียงกับรูปเนี่ยเสียงกับภาพตรงกันเหมือนกับเคาะโต๊ะก็ได้ยินเสียงก้อง
อ่า อ่า
ผิวปากก็มีเสียงออกมาตาม
โดยเป็นการอัดไม่ใช่การพากย์ทีหลัง
ใช่เป็นการอัด นั่นคือเป็นครั้งแรกที่ทำให้เรารู้ว่าในเสียง1วินาทีเนี่ยต้องใช้กี่รูป
อ๋อ
แล้วมาดูหลักการ zoetrope ที่น้องพล ได้ทดลองทำเนี่ย
อืม
ก็คือการที่ มีตัวรูปหนึ่งรูปเนี่ยแล้วอีกรูปหนึ่งผ่านไปโดยรวดเร็วเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดหมุนแค่นี้เราจะเริ่มเห็นว่ารูปมันค่อยผ่านไปเนาะพอเร็วขึ้นถึงจุดหนึ่งมันจะรู้สึกว่าภาพเคลื่อนไหว
อ๋อ
วิธีที่คุณมิยาสกิที่จิบลิเนี่ยเขาใช้ทำเนี่ยก็คือการเปลี่ยนจากการที่เปิดให้มันหมุนเร็วๆเนี่ยเป็นการเปิดปิดไฟพร้อมกันให้มันเร็วๆพร้อมกับการหมุนเพราะฉะนั้นจุดที่ตัวละครมันหมุนมาข้างๆกันเนี่ยมาแทนที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันจะพร้อมกับการที่ปิดไฟแล้วเปิดไฟปิดไฟแล้วเปิดไฟตัวใหม่ก็จะเข้ามาที่เดิมเพราะฉะนั้นตัวละครในจุดที่เรามองเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเคลื่อนไหว
อ่า อ๋อ
ทีนี้พิกซ่าก็เอาไปทำมันก็กลายเป็นแบบว่า zoetrope แบบ professional เลยก็บริษัทที่ทำแอนิเมชันมาทำ zoetrope ซะเอง จริงๆ มันเหมือนมันหลักการแอนิเมชันที่เราทำตอนเด็กเคยทำไหมคือที่เอาหนังสือเลขอะที่หนาๆเนี่ยมาวาดตรงมุมอะแล้วก็วาดทีละหน้าทีละแล้วก็กรีดอะแล้วทุกอย่างมันก็แบบดูเอ้ยขยับขยับขยับอย่างเงี้ยเคยทำป่ะครับ
ไว้ยุคผมทุกคนต้องทำครับ
เออมันคือจุดเริ่มต้นของการทำแอนิเมชันเลย
มันคือจุดเริ่มต้นของการแก้เครียดจริงๆ ที่ดีมากโอ้ผมอยากลองเห็นครูพี่เบิร์ดทำอันนั้นเลยครับ
แต่ผมไม่มีกระดาษนะสิคือถ้ามันมีสักปึกใช่ไหม
ฮ่า จะมีใครอยากได้กระดาษไหมนะ มันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ไปไม่อยากได้แล้ว
โอ้ย
อยากได้ครับอยากได้
ถ้าไม่มีก็คงต้อง ทิ้งละมั้ง
อ๋ออยากได้ครับอยากได้ไม่ เอามา
เสียดายเอามาก่อน
อยากได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร
ไม่รู้ครับ
งั้นเดี๋ยวครูพี่เบิร์ดจะทำให้ดูครับ
แอนิเมชัน1วินาทีมีกี่รูปครับ
24 ครับ
โอ้เก่งมากโอ้ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
งั้น เราไม่ต้องทำแล้ว
ขอรับมอบรับมอบ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากครับ
ให้ฟรีเลยครับวันนี้
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
เพราะว่า
มาก
มาก
อยากเห็นแอนิเมชัน
ครับ
Art Cafe ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
พอดีเลยเนี่ย
โอ้โหพอดีเลยครับ
พอดีมือพอดีมือหมายถึงว่าเป็น
พอดีอ๋อกรีดได้ง่าย
ใช่กรีดได้ง่ายเดี๋ยวเราก็ทำแล้วเราก็จะกรีดดูกัน
ผมกรีดมือรอแล้ว
ครับ
สู้ๆนะครับเพราะว่าผมนะจับตารอดูแอนิเมชันอยู่ไปแล้ว
เตรงเตรงเตรงโอเคครับเดี๋ยวลองไปดูครับ
ไป ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมที่จะทำ flipbook ที่เป็นแอนิเมชันง่ายๆ เป็นคนเตะบอลก็ตัวการ์ตูนเราก็จะเป็นเหมือน stickman ที่ไม่ได้มีรายละเอียดนักเราก็จะวาดเหมือน ข้ามเฟรมไปข้ามรูปไปแล้วเราก็จะวาดรูปตรงกลางเขาเรียก in between เนาะ เราก็จะเอา กระดาษเหมือนซ้อนกันนะครับแล้วก็วาดจากภาพที่เราเห็น ลางๆนี่แหละ ที่เห็นที่ผมเรียงกันอยู่เนี่ยจริงๆผมวาดข้ามไปนะผมวาดรูปที่1แล้วก็มาวาดรูปที่2ก็คือเหมือนเป็นไกด์ไว้ว่าเราจะให้เขาขยับจากท่าหนึ่งไปท่าหนึ่งเนี่ย ท่าประมาณเนี้ยยังไง เราเห็นเลขจำนวนเต็มเนี่ยก็คืออีกท่าหนึ่งต้องไปทำท่าไหน แล้วก็อีกท่าหนึ่งทำท่าไหนอีกท่าทำท่าไหนเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็จะรู้สึกว่า ถ้าเกิดจากภาพที่1ไปภาพที่2เนี่ยเขาต้องใช้การขยับใช้ระยะเวลานานกว่าผมก็เลยวาดภาพ ซอยเข้าไปเป็น in between ระหว่างภาพที่1กับภาพที่2ตอนนี้เราก็ไกด์มาว่าเฮ้ยถ้าเราเริ่มทำ ภาพนี้ เริ่มก้มมาแล้วก็มันพอหรือยังยังไม่พอวาดภาพนี้เพิ่มก็จะเป็นการขยับทีละนิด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  ถ้าเราจะวาดใกล้เคียงกับภาพที่4ก่อนแล้วก็เอาภาพที่4มาตั้งไว้ข้างหน้าแล้วเราก็ ลองเดาดูว่าเขาจะอยู่ยังไง ก็ เราลองดูเราลองเทสดู ประมาณนี้ก็เป็นวิธีการทำแอนิเมชันเบื้องต้นง่ายๆ
ใช่ครับ
เราใช้ปึกกระดาษที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่ตอนเด็กๆผมเคยเริ่มจากแค่จุดเองนะหมายถึงแบบจุดแล้วภาพต่อไปก็เป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นทีละนิดละนิดละนิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็จุดนั้นมันก็กลายเป็นว่าใหญ่แล้วกลายเป็นรูปทรงอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่าตอนเด็กๆก็ยังวาดรูปตัวละคร character อะไรไม่เป็นอะไรเงี้ย
น้องๆลองไปฝึกดูครับแล้วก็มีแค่กระดาษปึกหนึ่งกับดินสอแค่นั้นเอง
นี่ผมทำได้แล้ว
ประมาณนี้ ไปดูเมนูที่3ของเราครับ
ครับผม
ครับเมนูนี้เนี่ยเราจะไปดูน้องๆเขาจะทดลองการหลอกตาเรา เป็นการทำกลสักอย่างหนึ่งครับผมกับรายการ Kid Rangers ปฏิบัติการเด็กช่างคิดครับ
ไปดูกันเลยครับ
มีไฟด้วยอ่ะ เฮ้ยนกเฮ้ยมีนกด้วยไงอ่ะ มีสองตัวเลยอ่ะเฮ้ยสุดยอด
จริงเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตัวเดียวอยู่เลยเนาะอุ้ยพี่โตมาแล้ว อุ้ยพี่โตสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
อะไรครับน้องๆพี่โตมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับพี่โตจะให้ดูว่าไพ่ด้านในเนี่ยมีตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันเลยถูกไหมตอนที่พี่โตสับไปเรื่อยๆบอกว่าหยุดตอนไหนก็ได้
ได้ค่ะ
เนาะ
ได้ค่ะ
บอกหยุดตอนไหนก็ได้นะ
หยุดครับหยุดเลยค่ะ
หยุดนะ
หยุดเลยค่ะ
โอเคทีนี้พี่โตจะโชว์ไพ่ให้ดูเป็นอันนี้
ครับ
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ถ้าจำไม่ได้พี่โต๊ดให้เลย เก็บไว้เก็บไว้เลยนะ
โอเคงั้นพี่เก็บไว้ในกระเป๋านะ
อย่าให้พี่เห็นทีนี้พี่จะทำการวาดรูปทายใจจากพวกเราเป็นตัวเลขตัวนั้นออกมาเริ่ม
จะทายถูกหรือเปล่า
คอยดูนะครับพอพี่ดีดนิ้ว นับ1 2 3ดูนะครับ มันจะขยับขึ้นมา กลายเป็นเลข3ข้าวหลามตัดใช่ไหมครับ
ถูกต้องไหม
ปรบมือสิครับรออะไร แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน น้องๆอาจจะสงสัยว่านี่มันหมึกจริงหรือเปล่า เพราะ ของจริงครับ สามารถ ตรวจสอบได้เลยครับเป็น
ไหนดูดิ
เฮ้ยนี่ไม่มีรอยตัดเลยด้วย
แล้วตัวเลขถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยพี่อยากลองที่มันเป็นแยกนกสองตัวมากเลยพี่อยากรู้มากเลยว่ามันทำยังไงอ่ะ
สองตัวมันน้อยไปหรือเปล่าพี่เอาสามตัวเลย
พี่ชายครับหน่วยก้านอย่างน้องๆนี่พอจะฝึกเล่นมายากลไหวไหมฮะ
สบายมากครับผม
พร้อมจะเป็นนักมายากลฝึกหัดกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปลุยเลย
ไปเลย
Ladies and gentlemen, welcome to Kid Rangers Magic Show.
อันนี้ก็คือไพ่ธรรมดานะคะ ส่วนนี้ก็คือเครื่องเจาะรูไพ่นะคะ ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไม้เนี่ยแทงเข้าไปที่ หัวใจของคิงเลยนะคะ นี่ จากนั้นเราก็จะออกมาแล้วเราก็จะเสร็จให้มันโตกันใหม่โอมเพียง มันก็จะออกมานะคะ ไม่มีรูอะไรเลย ปากกาลอยได้ค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ปากกาลอยได้แล้วค่ะ เป็นไงล่ะคะน้องเกรซบอกแล้วว่าปากกานี้ไม่ใช่ปากกาธรรมดาเหมือนที่เพื่อนๆคิดค่ะ
นี่นะครับคือรูบิกธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ นี่เป็นรูบิกที่ทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่ามันก็กำลังเละอยู่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการเสกร่ายมนต์นะครับ แล้วผมจะทำให้มันกลับมาเต็มทุกสีเนี่ยภายในพริบตาเลยนะครับ one two three นี่นะครับ แค่นี้มันก็จะกลับมาเต็มทุกสีแล้วนะครับเป็นไงครับสุดยอดมากๆเลยครับ โอมเพียงโอมเพียง โอมเพียง โอ้น้ำกลับมาใส่แล้ว
โอ้โห และนี่ก็คือ Magic Show ของเราเลนเจอร์สุดยอดมาก
นี่ผมก็ทำได้
โอ้โหพี่เบิร์ด
คุณเห็นข้างหลังแล้วคุณก็รู้หมดสิว่าทำยังไง
ก็ผมถึงหูไงยังเล่นเหรออะไรแบบนี้
เดี๋ยวผมมีอีกอันหนึ่ง
อะไรครับอะไรครับ อื้อเลย อ่ะดูของผมบ้างดูนะครับวางเหรียญไปนี่นะครับ
ครับ
ชึบเหรียญปกตินะครับเนี่ย ไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นอยู่เนี่ยผมเป็นคนเก็บความรู้สึกครับเห็นไหมมันเป็นการลวงตาครับอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ลวงโลก
เมื่อกี้เนี่ยผมก็เอานิ้วจับไว้ข้างหลังใช่ไหมน้องเขาไม่ได้เฉลยผมเฉลยให้ดูคือนิ้วจับตัวดินสอไว้แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็บังคับยากนิดนึงต้องฝึกให้ชำนาญ
อย่างอันนี้ถ้ามันแก้วแห้งดีๆแล้วกาวแห้ง
แห้งลื่นๆใช่ไหม
มันจะลื่นแบบว่าเฮ้ยโอ้โห แค่วางแก้วผ่านเหรียญก็หายไปแล้วแล้วก็เหรียญกลับมาแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ เห็นไหมว่ามายากลเนี่ยมันก็เป็นการฝึกศิลปะอย่างหนึ่ง
ครับผม
เป็นการนำเสนอศิลปะ
การแสดง
การแสดงมีความมั่นใจในการนำเสนอออกไปเหมือนการ
อืม
present งานศิลปะก็ต้องใช้ทักษะเดียวกันก็คือการมั่นใจใช่ไหมแต่มายากลเนี่ยอาจจะมีการใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
อืม อืม
นะการนอกจากการลวงตาแล้วอาจจะมีแบบเรื่องสารเคมีหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ถ้าเขามีการพิสูจน์มาแล้วไม่อันตรายแล้วก็เอามาเล่นได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม
แนะนำศิลปินของเราวันนี้ครับ
ครับผม
ชื่อคุณทาอินยูนคนเกาหลีนะครับเขาก็จะเป็นศิลปินจริงๆเขาก็เป็นคนแต่งหน้าแหละแต่เขาใช้
ใช่ เป็น makeup artist
ใช่เขาใช้หน้าตัวเองเนี่ยในการ present งานศิลปะของเขาเขาก็จะแต่งหน้านอกจากแต่งให้สวยแล้วเขาแต่งแบบลวงตาด้วยนี่มีแบบว่ามองว่าเป็นเอ้ยเหมือนหน้าเขา
อืม อืม เป็นรูปนี้
แต่งให้มันดูเป็นเงาและให้หน้าเหมือนแยกออกมาข้างๆแล้วก็มีแบบเหมือนตรงนี้หายไปกลายเป็น
อืม
รูปอันอื่นใช่ซ่อนอยู่และจริงๆมีเยอะกว่านี้มากเลยครับ
ข้างในซ่อนอยู่ ผมว่าเนี่ยก็เป็นเหมือน illusion ประมาณหนึ่ง
ใช่
op art ประมาณหนึ่งก็คือให้มองในมุมเนี้ย แล้วถึงจะมีเนื้อหาที่อยากนำเสนอได้ครบถ้ามองมุมอื่นอาจจะแบบอาจจะหลุดไป
ใช่ใช่ใช่ อาจ จะดูรู้อาจจะดูรู้ว่าไม่ใช่อันนี้แต่ว่าจะมีถ้ามองจากมุมตรงหรือมองเอียงข้างนิดนึงอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันลวงตาจริงๆเหมือนหน้าเขาบิดเบี้ยวหรือหน้าเขาแบบกลายเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อ่า ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งเก่งมากคนนี้เก่งมากจริงๆคืองาน paint เขาอะ realistic ดีมากก็คือแม้เขาจะ
อืม
paint ดู surreal แต่ว่าทุกอันที่เราดูอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกถึงความแบบ
จริงของมัน
ความ real ของมันว่าแบบเอ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ย
โหวันนี้นะครับอิ่มกับหลายเมนูมากเลย
ใช่
คืออาจจะเริ่มจากการลวงตาคือตาเราเนี่ยกับสมองเวลาเราทำงานกันเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าสร้างงานศิลปะที่ trick
อืม
กับตา trick กับสมองเราแอนิเมชันก็เป็น
อืม
part หนึ่งน้องๆไปศึกษาต่อได้ไปค้นอินเทอร์เน็ต Optical Art มีเต็มเลยครับ
ใช่หรือว่าเนี่ยต่อยอดไปอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้เราแนะนำเรื่องแอนิเมชันก็ตามหรือว่ามายากลหรือว่าการแต่งหน้าในเชิงของศิลปะก็ตามอ๋อเนี่ยมีความรู้แตกน้องๆสนใจน้องไปค้นคว้าเอาได้ต่อยอดนี่ได้เลยครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วดูกันว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะมีเมนูศิลปะอะไรสนุกๆมาให้น้องๆกันอีกครับ
ครับผมกับรายการ Art Cafe
Art Cafe ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ